สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อบ่าวกำในช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหอยนางรมครับ มื้อนี้หอยนางรม หอยนางรมราดน้ำจิ้ม ราดน้ำจิ้มฝีมือน้องกระแตครับ น้ำจิ้มสูตรกระแตน้อยครับตัวนี้ ผักกะสิมีผักกระถินล่ะครับ <laughs> ได้ผักกระถิน ผักมะแกล้ม มีแต่ผักกระถินครับมื้อนี้ แล้วก็แจ่วครับ มาเจ็บมาจ้ำน้ำครับ มาอันสดครับ มาสด <laughs> แล้วก็มีกระเทียมเจียวครับ หัว คือหัวหอมเจียวครับ นี่หอมเจียวครับ แซ่บๆ นำกันครับฮะนี่ มื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับ แต่น้อยบ่ได้มานำเนาะครับเนาะ หอยนางรมตัวใหญ่พอดีครับ ตัวพอดีคำครับ โอ้ หวานนะครับ ใส่กับน้ำจิ้มสูตรกระแตน้อย เอาน้ำจิ้มราดอีกครับ เพื่อความจวดจ๊าดครับ หอมเจียวบ่ครับเนี่ย นี่ใส่นำกันนี่ครับ โอ้ย นี่แหละครับ ของมัก ยอดกระถินสิบ่ได้หลายครับยามนี้ ก็เลยได้หมากมันครับ <laughs> เลยได้หมากกระถินครับ ใส่กับน้ำจิ้ม รสจวดจ้าดครับ แต่น้อยท้องใส่พ้นๆค่อยดีปานใดครับ พุ่นละอีกจัก 2-3 มื้อครับแต่น้อยเพิ่นสิมานั่งกินนำว่าซั่นครับ ช่วงนี้นั่งผู้เดียวไปก่อนครับ โอ้ ตอนผู้ดีเลยครับ ตัวละคำพอดีครับ คนนี้ห้วยวะครับ เอิ้นหอมเจียวนะครับ ใส่กับ กระถินครับ กระถินกะริมรั้วแล้วครับ ข้างครัวครับกระถิน มื้อนี้ก็นั่งอยู่ มื้อนี้นั่งอยู่ข้างสวนยายนะครับมื้อนี้ แต่บ่ได้หันหลัง บ่ได้หันหลังใส่สวนครับ หันทางหน้าใส่สวนครับ หันหลังบ่ได้ครับ แดดส่องครับ ก็เลยได้หันหลัง หันหน้าใส่ครับ เป็นมันหวานครับ ออกเป็นมันหวาน เป็นมันๆ นำครับ โอ้ ใส่กับน้ำจิ้มหั่น โอ้ย นี่ แนวนี้ครับ แต่น้อยลาวก็เฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดได้อยู่ครับ แต่กินพอได้ครับช่วง <laughs> เฮ็ดให้กินได้ครับ แต่นั่งกินนำบ่ได้ครับ เห็นบ่าวกำใน TikTok หั่น บ่าวกำบ่เล่น TikTok เลยครับ บ่าวกำบ่เคยเล่น TikTok เลยครับ โอ้ น้ำจิ้มก็จวดจ้าดอยู่นะครับ หน่วยผู้ดีกินครับ กระถิน โอ้ พริก แนวใดบ่ดี บ่าวกำขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ติชมกันได้ครับ บ่าวกำก็สิคอยปรับปรุงนะครับเนาะ แนวใดบ่ดีก็ได้ มื้อนี้ก็แดดแล้วครับมื้อนี้เริ่มมาฮ้อนแล้วครับเมื่อวานนี่มันหนาวนะครับเนาะ พี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพนะครับเนาะ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวครับ แห้งสดแห้งแซ่บครับ โอ้ลมพัดมาเย็นดีครับ ลมก็ธรรมดาบ่แห้งครับ เอาบรรยากาศอยู่ ไฮ่นาอยู่หม่องนั่งอยู่สวนยายแล้วครับ <laughs> อยู่ข้างหมู่ทั่วเรา ถั่วเรากำลังมาเยาะมาแยะครับกำลังปงครับ อีกจักอาทิตย์ครับเดี๋ยวผมสิพาเลาะชมสวนยายตัวเราปลูกใหม่ครับ ผมบ่ได้ปลูกหรอกครับมีแต่ยายปลูก ยายนั่นคือแม่เฒ่านะครับ <laughs> แม่กระแตน้อยครับ โอ้เอายากตัวครับนี่ มี ยังสดยัง มันเปลือยนะครับเนาะ นี่เอามาก่อนครับ แมงมี่กวนครับ <laughs> โอ้ มื้อนี้แซ่บครับ หอยนางรม น้ำจิ้มฝีมือน้องกระแต โอ้ นั่งกินผู้เดียวก็แซ่บอยู่ครับ กระแตน้อยเพิ่นก็บ่ได้มานั่งนำหรอกครับ ช่วงระยะนี้นะครับเนาะ เพิ่นก็ท้องไส้เพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใด ก็เลยนั่งผู้เดียว มื้อนี้ก็ฝีมือเพิ่นคือเก่าล่ะครับ แซ่บคือเก่าครับ บ่าวกำก็ฝากแหน่เด้อครับ ช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ